สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเกม Waste Time ในเกม Waste Time นี้ก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับการเสียเวลาเข้ามาเล่นทำไมก็ไม่รู้นะครับ ชื่อตรงตัวเลย Waste ก็แปลว่าเสีย Time ก็คือเวลาเสียเวลาชีวิตนั่นเองนะครับผมเกมนี้ไปปิดคลิปกันเลยดีกว่าครับอรอเล่น งั้นไปรับชม gameplay กันเลยนะครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับคนผู้ชมเวลาเข้าเกมมาแล้วก็จะมีเอ่อศูนย์นาฬิกาตรงนี้ แต่ผมมาทำได้ถึงไปเยอะและระดับเกินพันล้านไปแล้ว แล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยเอ้ยเอาเวลาตรงเนี้ยไปแลกเป็นนาฬิกาทรายที่เรียกว่าอีออนนะครับ แบบนี้เลย ปึ้ง ก็จะเพิ่มมาด้านบนแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วถามว่าเกมนี้มีอะไรให้ทำบ้าง ไม่มีครับผม ไม่มีอะไรให้ทำเลยสักนิดเดียว <laughs> คุณผู้ชมสามารถปิดคลิปผมไปได้เลยนี่ผมพูดจริงนะ ปิดไปได้เลยครับ ไม่มีอะไรให้ทำเลยจริงๆเกมเนี้ยมันมีแค่นี้จริงๆครับ โอเค เรามาดูฉายากันดีกว่า ถ้าเรามีนาฬิกาเท่าไหร่ ถึงจะได้ฉายาอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่ขั้นแรกเป็น waiter ก็คือผู้ที่รอ แล้วก็เป็นคนคนที่อดทนสูง แล้วก็น่าเบื่อเนี่ยบอแล้วก็ detective ก็คือแบบ เออไม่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 สนใจอะไรอย่างนี้ แล้วก็ observer เป็นผู้สังเกตการณ์เรามาดูกันว่ามีฉายา โอ้โห มันเยอะมากนะครับ แต่ตอนแรกมันยังเป็นหลัก K ธรรมดานะครับ หลักพัน หนึ่ง K เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ ต่อมาเป็นหลัก M หนึ่ง M เท่ากับ หนึ่ง ล้าน billion หนึ่งพัน ล้าน trillion น่าจะหนึ่งแสนล้านหรือไม่ก็หนึ่งหนึ่งล้านล้านนะ ไม่มั่นใจ แต่ว่ามันเลยคำว่า trillion ไปแล้วเป็น คิว เอ คิว ไอ อะไรไม่รู้มันมั่วตัวไปหมดเลยครับคุณผู้ชม มันไปไกลมาก ซึ่งผมอะยังอยู่แค่ คิว ไอ แล้วการที่ คิว ไอ เนี่ยครับกว่าผมจะ เอ เอฟ เค มาได้เนี่ย ผม เอ เอฟ เค ไปหลายชั่วโมงมากเกมเนี้ย คือผมเข้ามาเสร็จผม เอ เอฟ เค เสร็จผมไม่ทำอย่างอื่นเลยครับ ผมไม่ทำอะไรเลยกับเกมนี้เลย เพราะว่าเกมนี้ชื่อมันก็บอกอยู่ครับ Waste Time นะครับผมเสียเวลาชีวิตจริงๆ แต่ผมก็อยากไปให้ถึงอันนี้นะ แต่ผมไม่ไม่กล้าการันตีว่าจะไปถึงหรือเปล่า ผมไม่ชัวร์ต้องบอกอย่างนี้ผมไม่ชัวร์โอเคนะครับ แล้วถ้าเราถึงในจุดจุดหนึ่งอ่ะมันจะมีอะไรบ้าง เอ่องั้นเริ่มจากไอ้ทางเนี้ยครับ ตอนแรกอะทางเนี้ยมันปิดอยู่ เมื่อมีเวลาถึงในระดับหนึ่งอ่ะหรือเรา เอ เอฟ เค ไว้สักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะเปิดทางนี้เข้ามาให้พอเปิดทางนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็จะมีสองมิติแบบนี้ เป็นมิติเอ่อ The Library ห้องสมุด แล้วก็มิติโลกอนาคต แล้วก็มิติจุดจบของโลก โอเคนะครับ ชื่อมันเหมือนดูดีนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมปิดคลิปได้ก็ปิดได้เลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่ติดอะไร <laughs> อันนี้เป็น The Library อย่างเช่นถ้าเราเข้าไปในห้องเนี่ยครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ในการเข้านะครับ อันนี้มันบอกว่าคุณต้องมีเวลาถึงสิบล้าน อ่า แล้วก็อันนี้โลกอนาคตคุณต้องมีเวลาถึงหนึ่ง เอส เอ็กซ์ นี่ไม่ใช่ million ไม่ใช่ billion ไม่ใช่ trillion นะ แต่เป็น เอส เอ็กซ์ แล้วนะ ต่อมาเป็นอันนี้จุดจบของโลกเป็นหนึ่ง ที ดี ซึ่งสองอันนี้ผมเข้าไม่ได้ เพราะว่าผมมีเวลา เอ้า ผมถึงแล้วเหรอ ทำไมผมเข้าได้คุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมถึงแล้วเหรอ มันนับจากเวลาด้านล่างที่ผมมีนะ เป็น ดี ดี อันเนี้ยไม่ได้นับจากนาฬิกาทรายของผมนะครับ โอเค อ๋อ มันเป็นรูปนี่เนี่ย เป็นรูปเวลานี่นะ อ๋อ โอเค โอเคครับ ก็ตามนั้นเลยครับ ถ้าเกิดคุณ เอ่อ เอ เอฟ เค หรือผมเนี่ยที่ เอ เอฟ เค มานานหลายชั่วโมงแล้วนะ ผมแบบ โอ้โห แล้วก็เข้ามาในนี้ได้เลย อย่างเช่นตัว สิบ ล้านตัวนี้ใช้แค่ สิบ ล้านเวลาก็เข้าไปได้ เข้าไปเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อรู้ไหมครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ เอ เอฟ เค นั่นแหละฮะ เนี่ยแหละคือเกมนี้ Waste Time นะครับผม เกมเสียเวลาชีวิตชื่อมันบอกตรงตัวมาเลยว่าเสียเวลานะครับ โอเค แล้วก็ไปดูกันต่อว่าโลกอื่นเป็นยังไง เมื่อกี้ผมเข้าโลก The Future ได้นะ ผมไปดูก่อนว่าโลก The Future เป็นยังไงนะ อุ้ย คนเมื่อกี้เข้าไปไหน อุ้ย อะไรอ่ะ มีเหมือนมีคนเข้าไปนั้นเต็มไปหมดเลย แต่ผมยังไปไม่ได้นะฮะ โอเค เมื่อเข้ามานี้ก็จะ เอ เอฟ เค ในเนี้ยจะได้คูณสองนะครับ เวลา อันนี้เหมือน เออ มันเป็นโลกของดราก้อนบอลเหรอ เออ โลกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมนะครับ มองไปที่สูงๆก็ไม่มีอะไรข้างบนนั้น เป็นโลกไร้กาลเวลาของดราก้อนบอลปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรอีกไหม แล้วผมก็เพิ่งเห็นว่าทางนี้ก็ปลดล็อกแล้วเหมือนกัน ตอนแรกมันก็มีกำแพงกั้นอยู่ และข้างในนี้ก็จะมีทางไปอีกนะครับ คุณผู้ชมนี่ นี่ใช่ นี่นี่ใช้คำว่า สองร้อย ยู คิว เอ จี แต่ไม่น่าจะใช่เวลาด้านล่างแล้ว นั่นน่าจะเป็น อีออน ที่เป็นรูปนาฬิกาทรายแล้ว นาฬิกาทรายเรียกว่า อีออน นะครับ ส่วน เอ่อ นาฬิกาด้านล่างเรียกว่าเวลาแล้วกัน time คือเวลา แต่ผมไปดูด้านขวาบนสังเกตนะครับ ด้านขวาบนนะครับ มันมีคำว่า universe ด้วย ที่แปลว่าจักรวาล ผมมันยังมีอยู่แค่ศูนย์ แต่เวลาผมมันมีไปเยอะมากแล้วนั่นเนี่ย แล้วก็ อีออน ก็มีเยอะแล้ว ทำไม universe มันยังศูนย์อยู่ไม่รู้นะ มันอาจจะต้องปลดล็อกพวกนี้ไปเรื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพยายามปลดล็อกไปให้ได้นะครับ ผมจะ เอ เอฟ เค ไว้ทุกวี่ทุกวัน <laughs> ล้อเล่น แต่เดี๋ยว เอ เอฟ เค ไว้สักพักนะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มให้คลิก ผมมาลองคลิกแล้วล่ะ มันก็จะเพิ่มตัว อีออน ในการแบบ เอ่อ เพิ่ม อีออน เข้าไปอ่ะ อย่างเช่นแบบ สมมุติเรามี เอ่อ เท่าไหร่ดี หนึ่งร้อย อีออน แล้วกัน มันก็จะเพิ่มตามจำนวนที่มันเขียนไว้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก็คือเพิ่มแค่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมนึกแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดศูนย์ห้า นี่มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เออ ใช่ใช่ น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราไปจุติรอบนึง ไอ้ตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงเนี้ย สมมุติว่าถ้าผมจุติแล้วสมมุตินะครับ สมมุติตัวเลขขึ้นมา ถ้าผมได้หนึ่งล้าน อ่า มันก็จะบวกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผมเองครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งล้านบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ หนึ่งล้านบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ครับ อ่า ประมาณนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านห้าหมื่น แสดงว่าผมต้องมาคลิกบ่อยๆ โอเค แต่ถ้าผมมาคลิกบ่อยๆตรงเนี้ย แล้วผมก็จะได้ไป เอ เอฟ เค ในห้องที่มันคูณสองได้ไหมเนี่ย แต่เนี่ยสิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือตรงเนี้ยมันเป็น เอ่อ community หรือก็คือเป็นการคลิกรวมกันของทั้งเซิร์ฟเวอร์ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าผมย้ายเซิร์ฟไปอ่ะแล้วมันจะหายหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะหายนะ มัน มันแล้วแต่เซิร์ฟนะผมเดานะ ไอ้ตรงปุ่มเนี้ย เพราะว่าผม เอ เอฟ เค มาก็นานมากแล้วนะ แล้วมันก็หลุดเซิร์ฟไปบ่อย ผมย้ายเซิร์ฟไปบ่อยมากเลย มันทำไมมันยังเหลือแค่สามร้อยหกสิบหก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเล่นหลักพันหลักหมื่นที่จะมาคลิกแค่สามร้อยครับผม ผมไม่เชื่อ แสดงว่าทุกๆครั้งที่เราย้ายเซิร์ฟอะมันก็จะเป็นค่าตัวเลขของเซิร์ฟนั้นๆนะครับ เหมือนคนนี้กำลังคลิกให้อยู่เนี่ย ส่วนผมคลิกส่วนตัวดีกว่า ผมคิดว่าส่วนตัวเนี้ยมันน่าจะไปทุกเซิร์ฟได้ อันนี้ก็ปล่อย auto click ไว้ที่ตรงนี้ได้เลย ส่วนเรื่อง Universe ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมมาหาคำตอบทีหลังหลังจากที่ผม เอ เอฟ เค ข้ามวันข้ามคืนนะนะ <laughs> ก็คลิปนี้น่าจะเป็น part หนึ่งนะครับ ส่วน part สองนี่ก็รอดูกันว่าจะมีอะไร <laughs> แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกครับเกมนี้ อย่า อย่า อย่าคาดหวังเยอะ <laughs> คาดหวังเยอะคุณผู้ชม แล้วผมไปดู เอ่อ ตัวอัปเดตไปด้วยนะ เขาบอกว่ามีอัปเดตด้วย เอ่อ วันที่ สิบแปด แจน ถ้าเข้าไปดูที่หน้าเกมนะครับ ผมสลับจอยังไงนะ ผมหาวิธีสลับจอแป๊บนึงนะคุณผู้ชม อ่ะนี่คุณผู้ชม เห็นไหม ถ้ามาดูจอผมนี่ ผมสลับจอมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกดจอใหญ่ก่อน กดจอใหญ่แล้ว โอเค ถ้าสังเกตนะครับ จะมีอัปเดต New Mechanic ใหม่ขึ้นมา ผมจะลองเข้าไปดูนะมันคืออะไร New Mechanic มันเข้าได้ไหมอ่ะ เข้าได้ด้วย เห็นไหม โหลดช้าจัง เน็ตผมล่มเหรอ ไหนมั่ง Chapter สอง Expansion หมายถึงว่าจะมีบทที่สองต่อ แล้วก็ Gifting น่าจะเป็นการให้ของขวัญกันนะครับ โอเค สำหรับเกม Waste Time นี่ก็น่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมทีนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ผมไป เอ เอฟ เค ตลอดทุกวี่ทุกวันทั้งชีวิตนี้ผมจะ เอ เอฟ เค แล้วไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย เข้าแต่เกมเนี่ย ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part สองนะครับ ว่าจะมีระบบอะไรอีกขึ้นมา แล้วก็อัปเดตใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปพักผ่อนกันนะครับ ไม่ต้องมาเล่นเกมนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำให้ผมเล่นคนเดียวพอ ให้ผมเสียเวลาคนเดียวพอ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียเวลาแบบผมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เจอกัน part สองครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย